ทีนี้เรื่องของโควิดวันนี้ครับน้องฝนครับ
ค่ะ สถานการณ์โควิด
ตัวเลขวันนี้ครับ
ไปดูสถานการณ์โควิดวันนี้นะคะสำหรับผู้ที่ติดเชื้อรายใหม่นะคะวันนี้อัปเดตล่าสุดเลยก็คือ 21,931
เนี่ยนะวันนี้เสียชีวิต129เนาะ
ค่ะใช่ค่ะก็
ก็ถือว่าขึ้นมาตัวเลขที่สูงสุดนะครับ
เกินแต่ร้อยเนาะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเราไม่ถึงหลักร้อยนะคะ
ใช
มาห่ลายวันอยู่เลยทีเดียวนะคะพอหลังสงกรานต์อย่างที่คาดการเอาไว้นะคะก็ติดเชื้อเพิ่มวันนี้ 21,931 หายป่วยวันนี้ 24,619 นะคะ
ครับ
หายป่วยสะสมตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2565 1,721,418 รายกำลังรักษาตัวอยู่ 188,926 รายนะคะป่วยสะสมตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา 1,880,000 กว่ารายผู้ป่วยปอดอักเสบรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล 2,021 รายผู้ป่วยปอดอักเสบนะคะรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลถ้าเกิดเฉลี่ยนะคะจังหวัดละ 26 รายด้วยกันอัตราครองเตียงของผู้ป่วยปอดอักเสบ 25.1 ค่ะ
ดู ATK ให้ด้วยครับ
ATK วันนี้ค่ะยอด ATK อยู่ที่ 29,926 ค่ะ ถ้ารวมกันอย่างที่เราเคย
รวมกัน 2ยอดนะ
รวมกันเนาะ 29,926 นะคะกับ ติดเชื้อวันนี้ 21,931 ก็ราวๆ 42,000 กว่าราย
42,857 นะตัวเลข
ค่ะ
42,857 นี่คือรวม ATK
ค่ะ ค่ะ
โควิดของโลกหน่อยนะครับทีนี้นะของโลกนี่506
ค่ะ
ล้านตัวเลขนี่จะเพิ่มช้าขึ้นแล้วล่ะตั้งแต่มาถึงแต่ที่500เนี่ยนะเพราะว่าแต่ละวันเนี่ยจะมีผู้ติดเชื้อทั้งโลกเนี่ยน้อยลง506 ล้านคนเศษติดเชื้อกันทั้งโลกนะครับเสียชีวิตไปแล้ว 6,230,967 ศพนะครับ แล้วก็ถ้าดูตามรายประเทศนะตัวเลขที่รายงานในเช้าวันนี้นะครับสหรัฐอเมริกานี่ ติดเชื้อใหม่ 26,000 เสียชีวิต 253 นะครับบราซิลนี่ 32,000 ฝรั่งเศส 155,711 เยอรมนี 187,233 เพราะงั้นตอนนี้ตัวเลขที่ติดเชื้อรายวันที่ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 400,000 เศษๆเนี่ย
ค่ะ
นะครับ 400,000 500,000 วันนี้มันพุ่งขึ้นมาเป็น 857,000 กว่าคน
โอ้โห
นะครับที่พุ่งขึ้นมาเพราะอเมริกาก็เพิ่มเป็น 26,000 นะครับบราซิล
ค่ะ
32,000 ฝรั่งเศสกับเยอรมนีนี่ขึ้นเกินแสน
อืม
นะครับฝรั่งเศส 150,000 เยอรมนี 187,000 อังกฤษ 15,000 รัสเซีย 9,100 เกาหลีใต้นี่ก็พุ่งขึ้นมาเกินแสนอีกแล้ว
ค่ะ
นะครับก่อนหน้านี้ต่ำกว่าแสนไปพักหนึ่งนะช่วง 2-3 วันช่วงสงกรานต์เนี่ยตอนนี้พุ่งมาเป็น
ค่ะ
111,280 เสียชีวิต 166 อิตาลี 848 นะครับเวียดนาม 13,271 นะครับแล้วก็ญี่ปุ่นขึ้นมาที่ 37,631 แล้วก็ประเทศที่สูงขึ้นมาอีกก็ออสเตรเลีย 51,325 แล้วก็ประเทศไทยของเราเนี่ยครับลำดับ
เสียชีวิต 38
24 ของโลก 24,455 นี่คือตัวเลขเมื่อวาน
ค่ะ
นะครับเพราะงั้นตั้งแต่ประเทศไทยถัดลงไปตั้งแต่ 25 เป็นต้นไปเนี่ยนะไม่ถึงหมื่น 24 ขึ้นไปนะครับมาถึงอันดับหนึ่งก็คือสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มีหลักหมื่นอยู่รวมแล้วก็ประมาณสักไม่กี่ประเทศแล้วนะ
มีหลักพันด้วย
คือหลักพันไม่ต้องพูดอยู่แล้วเอาแต่ว่าที่ติดหลักหมื่นนะ
หลักหมื่นหลักพัน แล้วก็หลักแสน
แล้วก็หลักแสนหลักแสนก็มีอยู่2ประเทศตอนนี้
ฝรั่งเศสกับเยอรมนี
ใช่ใกล้แสนก็อิตาลี 99,000 แล้วเกาหลีใต้นะ
เกาหลีใต้ด้วยนะหลักแสน ใช่
3 ประเทศใช่ไหมที่หลักแสนนะ
ใช่ 3 ประเทศค่ะ
ฝรั่งเศส 150,000 เยอรมนี 180,000 เกาหลีใต้
150,000 180,000 111,000 กว่าราย
แล้วก็รองลงมาก็อิตาลี
อิตาลี 99,000 แตะเกือบแตะแสนแล้วแหละ 99,848 นะคะ
นะตัวเลขก็อยู่ตรงนี้นะให้คุณผู้ชมได้เห็นได้เปรียบเทียบกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ถัดไปดูของอเมริกานิดหนึ่งว่าประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย
อืม
United States เนี่ยนะ เขาติดเชื้อมากที่สุดในโลกเนี่ย 82,456,909 คน
ค่ะค่ะ
นี่ประเทศสหรัฐอเมริกาประเทศเดียวนะ
ใช่ค่ะ
ติดเชื้อ82ล้านกว่าคนนะครับ ประชากรก็ประมาณ330 กว่าล้าน นะครับติดเชื้อไป82ล้านตายไป
ค่ะ
1,16,584 ศพ
ใช่ค่ะ
ไปดูอีกสักประเทศหนึ่งอังกฤษนะ
อืมประเทศเดียวนะ
อเมริกาเมื่อกี้ให้ดูอเมริกาเพราะเป็นประเทศที่มีระบบสาธารณสุขดีที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของ
โลก
โลกแต่ตายมากที่สุดใน
ใช่ค่ะ โลก
ติดเชื้อมากที่สุดใน
โลกแต่ถ้าคิดเป็นสัดส่วนกับอัตราประชากรของประเทศเขาเหรอฮะมันจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ไหม
เทียบเอา สัดส่วนประชากรแทบจะไม่ต้องเอามาพูดเลยประเทศที่ก็อย่างจีนเนี่ยสัดส่วนเขา
อ๋อ
1,300 1,400 ล้านอินเดียก็ 1,300 1,400 ใช่ไหม
อ๋อ ค่ะ
ประเทศอื่นที่มีประชากรเยอะๆเขาก็ไม่ได้ติดเยอะอย่างอเมริกัน
ใช่
เห็นไหม แต่ว่าของเขานี่ผมก็ไม่รู้ว่าด้วยระบบสาธารณสุขที่แข็งแกร่งอ่ะแต่ว่าทำไมติดเชื้อเยอะตายเยอะนะครับ
อเมริกาเนาะ อืมไป
ส่วนอังกฤษ
อังกฤษ
United Kingdom นี่ก็ ติดเชื้อกัน 21,890,000 นะ
ใช่ค่ะ
อังกฤษนี่ผมเข้าใจว่าติดเชื้อถ้าคิดเป็นสัดส่วนประชากรเนี่ย ร่วมเกือบ 30% เกือบ 30% นะ
อืม ของประชากร
ของเราประมาณ 5% ที่ติดเชื้อนะจากจำนวนประชากรนะ
ค่ะ ค่ะ
ที่อังกฤษติดเชื้อ 21 ล้าน8แสนตายไป 172,386 ไปดูของจีนครับต้นตำรับ
ไชน่า อืม
จีนติดเชื้อกันถึงตอนนี้เนี่ยแค่ 191,112 ราย
จากที่เขาเคยติดเชื้อเป็นประเทศแรกเชื้อโควิดถูกไหมฮะ
เป็นเศษของประเทศเราอ่ะ ใช่ไหมเดี๋ยวประเทศเราให้ดูไว้เท่าไหร่ของจีนเนี่ย 191,112 รายตาย
เขาผ่านช่วงพีคมาแล้วเนาะ
4,655 นะครับถัดไปของไทยเราทีนี้ครับ
ค่ะ ไป
นี่ของไทยครับติดเชื้อแล้วทั้งหมด
ประเทศไทยเรา
4,84,299 ก็คิดประมาณสัก
โอ้
5-6% ของจำนวนประชากร70 ล้าน
เยอะกว่าจีนเยอะเลยนะ
ใช่ครับเสียชีวิตไป 27,266 ราย
ค่ะ
ถ้าไปดูภาพถัดไปครับตอนนี้เนี่ยในรอบ7วันเนี่ยเราอยู่อันดับที่9ของโลกนะครับนี่นับเฉพาะ
ค่ะ
RT-PCR นะ
อันนี้คือรอบ7วัน
ใช่ถ้านับ ATK เข้าไปด้วยนี่เราจะอยู่ประมาณที่6ถึงที่7นะครับ
รอบ7 วัน ค่ะ
นะอย่างนี้วันนี้ 42,000 ใช่ไหม4 4 4 7 28ป่ะใช่ป่ะฝน
42,000
ถ้า4คูณ7ได้เท่าไหร่7 4 28
47 748 มานั่งคูณเลขกัน
ก็ประมาณถ้า 42,000 4 28 ก็จะ 280,000 280,000 เราจะอยู่ที่7ครับ
47 28 ค่ะ
นะของโลกนะจะอยู่ที่ประมาณที่7ของโลกนะครับ
ประมาณนั้นนะประมาณนั้น
อเมริกาก็จะมาเป็นที่8นะ
ค่ะค่ะ
เมื่อวานนี้เราติดเชื้อกันนะครับที่บอกไปแล้วก็คือ 24,455 ถ้ารวม ATK ด้วยก็ประมาณสัก 40,000 เมื่อวานนี้นะ
40,000 กว่า
แล้วก็ผู้เสียชีวิต128 คนเมื่อวานนี้นะครับรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล 191,743 ราย อาการหนักอยู่ 2,049 รายและใส่ท่อช่วยหายใจ 902 รายนะครับเสียชีวิตเมื่อวานนี้ครับฝนครับ
ค่ะเสียชีวิต ตัวเลขเมื่อวานนี้นะคะ128
28 เป็นชาย 66 หญิง 62 ไทย 126 รายเมียนมา 2 รายอายุเฉลี่ย
ค่ะ
76 ปีก็เป็นผู้สูงอายุอยู่นะ
13 ถึง 100 ปีเนาะเฉลี่ย
น้อยสุดก็ 13 ปีมากสุด100 ปี
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็เสียชีวิตเร็วสุดรักษาอยู่
วันที่
6 วันนานสุด 34 วัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ 12 รายเนี่ยพบเชื้อวันที่ตายเลย ตายแล้วตรวจพบเชื้อโควิด 12 ราย
12 ราย
99% นะครับเป็นผู้สูงอายุกับมีโรคประจำตัวเรื้อรังและโรคเสี่ยงก็ยังเป็นมะเร็งโรคไตโรคอ้วนหลอดเลือดสมองหัวใจแล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงยังเสี่ยงสูงอยู่นะครับ
ติดเชื้อจากใครมากที่สุดยังคงเป็นครอบครัวคนรู้จัก33ครอบครัวนี่35เลยนะคะ
ครับ
พื้นที่ระบาด2เรือนจำไม่พบนะคะ ก็หลายคนก็บอกนะคือเราคุยกันนะจากหลายคนที่รู้จักเนี่ยส่วนใหญ่ก็รู้จักกับติดกันน่ะคนในครอบครัวทั้งนั้นพบปะพูดคุยสังสรรค์รับประทานข้าวคือเราไม่รู้แล้วมาจากไหนอะประถามฮะเอ๊ะที่มาจากไหนตรงไหนยังไงมันหาที่มาไม่ได้แล้วเนาะ
ก็หนึ่งถ้าคุณไปรวมตัวกันไปเจอกันกินข้าวด้วยกันดื่มด้วยกันโอกาสติดสูง
ใช่
10 คนน่ะติด11นั่งกัน10 คนน่ะติด11 คนน่ะ
ทำไมติด11
เด็กเสิร์ฟด้วย ไปดูผู้ติดเชื้อรายภาคครับ
ผู้ติดเชื้อรายภาคนะคะ
เริ่มจากภาคกลางนะ
ภาคกลางกรุงเทพมหานครนะคะติดเชื้อ 3,332 รายกำแพงเพชร 207 ชัยนาท 89 รายนครนายก 56 รายนครปฐม 281 รายนครสวรรค์ 239 รายนนทบุรี 324 รายปทุมธานี 140 รายอยุธยา 252 รายพิจิตร 56 รายพิษณุโลก 278 รายเพชรบูรณ์ 101 รายลพบุรี 51 รายสมุทรปราการ 271 รายสมุทรสงคราม 50 รายสมุทรสาคร 532 รายสระบุรี 54 รายสิงห์บุรี 79 รายสุโขทัย 300 รายสุพรรณบุรี 383 รายอ่างทอง 67 รายและอุทัยธานี 154 รายนะคะอยู่ในเรือนจำ 135 รายค่ะนี่ในส่วนของภาคกลางนะคะ
ครับถัดไปเลยครับ
ไปดูภาคตะวันออกกันบ้างค่ะจันทบุรี 207 รายฉะเชิงเทรา 485 รายชลบุรี 885 รายตราด 74 รายปราจีนบุรี 326 รายระยอง 244 รายและสระแก้ว 237 รายค่ะ ส่วนภาคเหนือนะคะเชียงราย 78 รายเชียงใหม่ 308 รายน่าน 308 รายพะเยา 61 รายแพร่ 107 รายแม่ฮ่องสอน 44 รายลำปาง 202 รายลำพูนหลักหน่วยเองค่ะ 2 รายอุตรดิตถ์ 99 รายนะคะ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะกาฬสินธุ์ 300 รายขอนแก่น 693 รายชัยภูมิ 329 รายนครพนม 161 รายนครราชสีมา 241 รายบึงกาฬ 114 รายบุรีรัมย์ 499 รายมหาสารคาม 357 รายมุกดาหาร 78 รายยโสธร 140 รายร้อยเอ็ด 416 รายเลย 174 รายศรีสะเกษ661 รายสกลนคร 449 รายสุรินทร์ 263 รายหนองคาย 414 รายหนองบัวลำพู 196 รายอำนาจเจริญ 102 รายอุดรธานี 384 รายและอุบลราชธานี 459 รายค่ะ
ภาคใต้ต่อเลยครับ
ไปดูภาคใต้กันต่อนะคะกระบี่ 57 รายชุมพร 93 รายตรัง 33 ราย นครศรีธรรมราช 435 รายนราธิวาส 11 รายปัตตานี 32 รายพังงา 97 รายพัทลุง 77 รายภูเก็ต 155 รายยะลา 14 รายระนอง 43 รายสงขลา 302 รายสตูล 102 รายสุราษฎร์ธานี 68 ราย ส่วนภาคตะวันตกนะคะกาญจนบุรี 245 รายตาก 57 รายประจวบคีรีขันธ์ 173 รายเพชรบุรี 155 รายและราชบุรี 284 รายค่ะ
ครับ
ไปดู 10 จังหวัดนะคะที่ติดเชื้อโควิด -19 สูงสุดกันบ้างนะคะอัปเดตล่าสุดคือวันที่ 20 เมษายนนะคะกรุงเทพมหานครค่ะติดเชื้อ 3,332 รายยอดสะสมอยู่ที่ 18,527 รายชลบุรีค่ะอันดับ 2ยอดติดเชื้อวันเดียว885 รายนะคะยอดสะสม 98,000 กว่ารายอันดับ 3 ขอนแก่นค่ะยอดติดเชื้อวันเดียว693 รายยอดสะสมตั้งแต่นะคะ1 มกราคม 65 เนี่ยติดเชื้อสะสมอยู่ที่ 41,500 กว่ารายค่ะอันดับ 4 สมุทรปราการนะคะยอดติดเชื้อวันเดียว671 รายนะคะยอดสะสมอยู่ที่ 87,000 กว่ารายอันดับ 5 ศรีสะเกษนะคะติดเชื้อวันเดียว661 รายยอดสะสมอยู่ที่ 22,000 กว่ารายอันดับ 6 สมุทรสาคร ยอดติดเชื้อ532 รายนะคะยอดสะสมอยู่ที่ 50,000 กว่ารายอันดับ 7 บุรีรัมย์ค่ะติดเชื้อวันเดียว499 รายนะคะวันที่ 20 นะคะ ยอดสะสมอยู่ที่ 36,924 รายส่วนอันดับ 8 ฉะเชิงเทราติดเชื้อ485 รายยอดสะสมอยู่ที่ 34,500 กว่ารายอันดับ 9 อุบลราชธานีนะคะติดเชื้อวันเดียว459 รายยอดสะสมอยู่ที่ 29,957 รายและอันดับ 10 สกลนครนะคะติดเชื้อ449 รายยอดสะสมอยู่ที่ 14,873 รายค่ะสรุป
ส่วน
10 จังหวัดให้ดู